สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันกับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ 4 สามัคคีคือพลังนะคะ ครูผู้สอนก็ครูกมลลักษณ์ ศุขปราการนะคะลูก ทีนี้เรามาดูว่าสามัคคีคือพลัง เราเรียนแล้วนักเรียนจะได้รู้อะไรบ้างนะคะ 1. นักเรียนจะได้รู้ว่าการมีส่วนร่วมในการสร้างและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน 2. มีบทบาทหน้าที่ในการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียน 3. นักเรียนจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในหัวข้อการมีส่วนร่วมในการสร้างและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน กฎระเบียบของโรงเรียนคืออะไร กฎระเบียบหมายถึงข้อบังคับหรือข้อกำหนดให้สมาชิกทุกคนปฏิบัติตามเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย การรักษาความสะอาดโดยการปฏิบัติตนดังนี้นะคะ 1. ไม่ทิ้งขยะลงบนพื้น ควรทิ้งขยะลงในถังขยะที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ 2. ไม่ขีดเขียนข้อความลงบนโต๊ะเก้าอี้ ผนังห้องเรียนหรือห้องน้ำ ดูแลรักษาความสะอาดของสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน และข้อที่ 4 ก็คือ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบในการใช้สถานที่ต่างๆในโรงเรียนอย่างเคร่งครัด มาดูในส่วนของการรักษาของใช้ส่วนรวมนะคะ นักเรียนจะปฏิบัติตนดังนี้นะคะ ใช้สิ่งของต่างๆและอุปกรณ์ต่างๆอย่างถูกวิธี อย่างเช่นเก้าอี้มีไว้นั่งเราก็นั่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเราขึ้นไปยืนนะคะ 2. บำรุงรักษาและซ่อมแซมสิ่งของและอุปกรณ์ต่างๆให้อยู่ในสภาพที่ดีเพื่อให้มีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น และประหยัดค่าใช้จ่ายในการหาซื้อใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการดูแลพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย นักเรียนจะปฏิบัติตนดังนี้นะคะ 1. ปฏิบัติตามกฎระเบียบเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย 2. มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบและดูแลรักษาเพื่อให้นักเรียนรู้จักการเสียสละการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการใช้กระบวนการที่มีส่วนร่วมในการสร้างกฎระเบียบด้วยหลักเหตุและผลและยึดถือประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ข้อตกลงหมายถึงอะไร ข้อตกลงก็คือหมายถึงคำมั่นคำสัญญาระหว่างบุคคลสองฝ่าย หรือบุคคลหลายฝ่ายว่าจะกระทำหรืองดเว้นกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง กติกาหมายถึงสิ่งที่บุคคลสร้างขึ้น เพื่อเป็นแบบแผนปฏิบัติในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จนเป็นที่ยอมรับ การมีส่วนร่วมในการสร้างข้อตกลงและกติกา หมายถึง วิธีการที่บุคคลสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรือสถานการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งกำหนดให้คำมั่นสัญญาต่อกันเพื่อเป็นแบบแผนที่จะกระทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยเหตุผลที่ทุกคนยอมรับได้นะคะ 2. บทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียน นักเรียนจะต้องมีการยึดถือหลักความเป็นจริง ความดีงาม ความถูกต้อง และหลักเหตุผลนะคะ ประชาธิปไตยที่ดีควรตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ความดีงาม ความถูกต้อง และหลักธรรมาธิปไตยนะคะ การใช้เสียงข้างมากอาจจะเกิดจากความเห็นชอบ ความพึงพอใจ แต่ไม่สามารถตัดสินได้ว่าเป็นความจริงหรือความถูกต้องได้ทั้งหมดนะคะ เพราะเหตุนี้เราจึงควรฟังเสียงข้างน้อยด้วย เพราะเหตุผลก็จะได้ เช่นเดียวกันกับ การอยู่ร่วมกันในห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนหรือโรงเรียนเราควรต้องยึดหลักความจริง ความดีงาม ความถูกต้อง และหลักเหตุผลจึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ หน้าที่ของสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียนหมายถึงอะไร นักเรียนจะต้องทำกิจกรรมตามภารกิจของนักเรียนในกรณีที่เป็นสมาชิกที่ดี ในการยึดหลักความจริง ความดีงาม ความถูกต้อง หลักเหตุผล การยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ และการยึดหลักความเสมอภาคและความยุติธรรม โดยต้องมีความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ใฝ่หาความรู้ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ และยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง 2. การยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ การอยู่ร่วมกันในสังคมควรยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน โดยลดความเห็นแก่ตัว ต้องมีความเสียสละรู้จักแบ่งปันผู้อื่นนะคะ ต่อไปหลักการยึด หลักความเสมอภาคและความยุติธรรมนะคะ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยถือว่าทุกคนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนาภาษาถิ่นกำเนิด โดยจะควบคู่ไปกับหลักความยุติธรรมนะคะ ซึ่งการเรียนหนังสือก็เหมือนกัน เราจะไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะว่า เป็นเชื้อชาติไหนศาสนาไหน หรือว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนนะคะ การให้ความรู้ การให้การเรียนหนังสือก็จะต้องยึดถือหลักความเสมอภาคเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป 3 กิจกรรมต่างๆของห้องเรียนและโรงเรียน กิจกรรมหมายถึงการที่นักเรียนปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการเรียนรู้ก็คืออย่างเช่น 1. กิจกรรมทางวิชาการ เช่น การจัดป้ายนิเทศในวันลอยกระทง วันวิชาการหรือว่าวันสำคัญต่างๆนะคะ 2. กิจกรรมด้านการแสดงออกอย่างเช่นนักเรียนมีส่วนร่วมในการร้องเพลง การเล่านิทาน ในวันสำคัญต่างๆ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ หรืออาจจะเป็นกิจกรรมวันตรุษจีน หรือว่าวันอะไรต่างๆ ที่เราได้ปฏิบัตินะคะ 3. กิจกรรมด้านการทำประโยชน์เพื่อห้องเรียน อย่างเช่น กิจกรรม 5 ส กิจกรรม 5 ส ก็จะคล้ายๆกับกิจกรรม Big Cleaning Day นะคะ ทีนี้มาดูว่านักเรียนสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆได้ยังไงนะคะ มาดูกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนนะคะ 1. นักเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบของห้องเรียน 2. ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน 3. ทำงานส่งครูตามที่ได้รับมอบหมายในวันเวลาที่กำหนด 4. แสดงความเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อห้องเรียน 5. ดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียน 6. ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มต่างๆนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถปฏิบัติได้นะคะ 1. ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน 2. เข้าร่วมกิจกรรมและให้ความร่วมมือในกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมแห่เทียนพรรษานะคะ 3. มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เช่น เข้าร่วมแข่งขันประกวดผลงานทางวิชาการ ไม่ว่าจะเป็น ด้านภาษาจีนหรือว่าทางด้านกีฬานะคะ 4. การดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็จะต้องมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนด้วย ทีนี้นักเรียนมาดูว่า เมื่อนักเรียนเรียนจบในเนื้อหาตรงนี้แล้ว ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำ โดยให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการดูแลรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนนะคะ ซึ่งใบงานนี้จะเป็นผลการเรียนรู้ข้อที่ 6 เรื่องการมีส่วนร่วมในการสร้างและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ โดยในใบงานนักเรียนจะทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนบอกวิธีการปฏิบัติตนในการดูแลรักษาความสะอาดของสถานที่ต่างๆในโรงเรียนที่ครูกำหนดให้ สถานที่ละ 5 ข้อ ดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เป็นการดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียน นักเรียนมีวิธีการปฏิบัติยังไง อย่างเช่น 1. ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน 2. ไม่ขีดเขียน สิ่งต่างๆลงไปบนโต๊ะเก้าอี้ของห้องเรียน ช่วยกันเก็บขยะ ช่วยกันจัดโต๊ะเรียน นี่ก็คือเป็นวิธีการดูแลรักษาความสะอาด ตรงนี้ก็ให้นักเรียนใส่มาตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ต่อไป 2 ก็คือการดูแลรักษาความสะอาดของห้องน้ำ เมื่อนักเรียนไปเข้าห้องน้ำแล้ว นักเรียนจะต้องมีวิธีปฏิบัติตนยังไงเพื่อ เป็นการรักษาความสะอาดห้องน้ำ เป็นการใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธี เพื่อให้ห้องน้ำสามารถใช้งานได้นานๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ก็คือ การดูแลรักษาความสะอาดของโรงอาหาร เราใช้โรงอาหารที่เป็นสถานที่ส่วนรวม เราจะมีวิธีการ ดูแลความสะอาดของโรงอาหารยังไง นักเรียนก็บอกวิธีการดูแลรักษาความสะอาดโรงอาหารนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายก็คือบริเวณสนามในโรงเรียน นักเรียนก็บอกวิธีการมาว่าจะมีวิธีการปฏิบัติตนยังไงนะคะ ทีนี้มาดูว่าจากใบงานที่ครูให้ทำให้นักเรียนปริ้นใบงานออกมาได้ ถ้านักเรียนมีเครื่องปริ้นที่บ้านนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนักเรียนก็ ลอก ข้อความ ลอกคำสั่งจากใบงานลงในใบงานเปล่าที่นักเรียนมีอยู่ จากนั้นนักเรียนก็ เขียนตกแต่งให้สวยงามนะคะ ทีนี้เมื่อนักเรียนทำเสร็จ แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปใบงานนะคะ ลูกถ่ายชัดๆนะคะ แล้วส่งเข้าที่ไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ เดี๋ยวครูก็จะตรวจให้คะแนนนักเรียนเองนะคะลูก ในส่วนของ หัวข้อสามัคคีคือพลังในวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ในชั่วโมงหน้าเราก็จะเจอกันในหน่วยต่อไปนะคะลูก วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ